โอเคครับครับครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครับไม่ channel กันนะครับผมหนาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ rune พลังแฝงและก็เซตไอเทมของฮีโร่หนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นฮีโร่ที่ผมบอกเลยว่ามันเก่งในการแข่งขัน เอ ไอ ซี เป็นการแข่งขันที่แบบหยิบตัวนี้มาบ่อยมากและเป็นตัวละครที่เก่งใน top tier ของในเรื่องของการเล่นป่านะครับผมกำลังพูดในส่วนของตัวผมกำลังพูดในส่วนของ Nakroth นั่นเอง Nakroth เป็นฮีโร่ที่ เก่งผมใช้คำว่าเก่งนะครับผมเคยลองเอา Nakroth เนี่ยไปสู้หนึ่งหนึ่งกับมูราดแล้วนะครับสรุปว่า Nakroth เนี่ยถ้าวัดในเรื่องของความพลิ้วแล้วก็ skill play นะครับผมมองว่า Nakroth ยังไงก็เล่นง่ายกว่ามูราดนะครับใน patch ปัจจุบันต่อให้ Nakroth เนี่ยมันต้องพึ่งฟ้ามันต้องพึ่ง buff ฟ้าแบบต้องพึ่งอ่ะขาดไปได้สำหรับ Nakroth มันขาดไม่ได้แต่ตัวมันนะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ skill ใช้ง่ายเข้าใจง่ายมี stun มี ซี ซี มีแบบมันมีความแบบมันมีทุกอย่างอะที่ตัวมันต้องการอ่ะซึ่งผมจะแนะนำอะไรประมาณไหนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเบื้องต้นละกันรวมกับแนะนำแบบวิธีการคิดแล้วก็ว่าเอ้ยเราจะต้องออกไอเทมประมาณไหนในเกมนี้ในเกมนี้ผมจะแนะนำวิธีคิดเบื้องต้นละกันนะครับส่วน rune หรือว่าพลังแฝงไงเดี๋ยวผมก็จะบอกต่อไปนะครับอันดับแรกคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า skill ความลับของ Nakroth เนี่ยหลายๆคนไม่ค่อยใส่ใจหรอกครับในส่วนของตรงนี้ Nakroth นะครับเมื่อการโจมตีทุกๆนะครับการโจมตีครั้งที่สี่ของเขานะครับจะเป็นการยกลอยขึ้นนะครับจำไว้นะครับว่า Nakroth เนี่ยครั้งที่สี่มันจะเป็นการงัดศัตรูลอยขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็ช่วยได้นะครับและจะทำให้ในส่วนของ Nakroth นะครับถ้าใช้ skill โดนนะครับ skill โดนเป้าหมายคือเป้าหมายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ creep ป่า creep lane หรือว่าในส่วนของฮีโร่นะครับจะทำให้ Nakroth เนี่ยโจมตีเร็วขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีจำเป็นมากสำหรับ Nakroth นะครับผมแนะนำนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ให้โจมตีโดนๆให้ใช้ skill โดนๆนะครับเพราะจะทำให้ตัว Nakroth เนี่ยตีไวและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ skill หนึ่งครับครั้งแรกงัดครับครั้งที่สองไปเฉยๆไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะครั้งแรกจะดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการใช้เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับว่าใช้ skill ประมาณไหนเนาะ skill ที่สองครับหลังไปหน้าหน้าไปหลังครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็ครั้งชมการโจมตีครั้งถัดไปนะครับการเป็นการโจมตีแบบกวาดไปเลยอะครับกวาดแบบกวาดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีในส่วนของ part การแนะนำ skill เนาะในส่วนของ ulti นะครับก็จะแบบเรียบๆนะครับในส่วนของการที่เราจะใช้ ulti อยู่นั้นเราจะไม่โดน ซี ซี นะครับผมย้ำอีกทีนะครับ Nakroth จะเป็นร่างทองจะไม่โดน ซี ซี ใดๆทั้งสิ้นและความเสียหายที่ Nakroth จะได้รับในช่วงไร่ ulti จะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดีมากๆซึ่ง Nakroth เนี่ยหลักๆเลยตัวมันเนี่ยจะงัดจะงัดจะงัดเน้นงัดเน้นลอยเน้นพลิ้วนะครับเน้นแยกดันเลนอะไรแบบนี้ Nakroth เป็นตัวเติมที่โอเคที่สุดแล้วครับเน้นเข้าออกไปมาไปมานะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูทางด้าน rune กันก่อนดีกว่านะครับผมในส่วนของเซตไอเทมของ Nakroth นะครับผมจะแนะนำเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า Nakroth เนี่ยเพราะว่า Nakroth เลยเนี่ยหลักๆเลยคือเซตไอเทมมันก็จะตายตัวประมาณนี้นะครับแต่ผมอยากให้คุณผู้ชม ดูในส่วนของด้าน rune กันก่อนละกัน rune เนี่ยผมจะใส่เป็นในส่วนของ rate ห้า Awake ห้า ดูดเลือดห้า สปิริตห้า แล้วก็ในส่วนของ Dragon Claw สิบนะครับยังคง Dragon Claw สิบไปเหมือนเดิมเนาะในส่วนของที่เหลือสีแดงกับสีม่วงเนี่ยผมจะไม่ fix คุณผู้ชมอยากได้ cri เยอะคุณผู้ชมก็ใส่ cri แบบประมาณหกเม็ดเจ็ดเม็ดอะไรแบบนี้ลด Awake ลงอะไรแบบนี้ถ้าอยากได้ตีไวขึ้นก็เพิ่ม Awake เป็นหกเม็ดเจ็ดเม็ดอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่อยากได้ดูดเลือดแรงขึ้นก็เพิ่มดูดเลือดจากห้าเม็ดเป็นหกเม็ดเป็นอะไรเป็นอะไรพวกนี้นะครับอยากเดินไวตีไวมากขึ้นก็เพิ่มสปิริตเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเพิ่มเป็นห้าเม็ดเพิ่มเป็นหกเม็ดอะไรแบบนี้แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะเพิ่มนะครับส่วนพลังแฝงเนี่ยส่วนใหญ่พลังแฝงนะก็จะตายตัวพลังแฝงอันนี้นะครับทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมเน้นในส่วนของวิธีการคิดในการเลือกจัดสรรไอเทมดีกว่าไอเทมนาคอสนะครับผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับต้นเกมนะครับให้ออกแค่ขวานเล็กก่อนนะครับให้ออกแค่ขวานเล็กมารองเท้ากันซีซีตามด้วยมาขึ้น spear นะครับย้ำอีกทีนะครับว่าขึ้น spear ก่อนแล้วค่อยวนกลับไปในส่วนของขวานใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยตัวนาคอสเนี่ยจะได้ลด cooldown ของในส่วนของ spear จะทำให้นาคอสเนี่ย damage มาช่วงต้นเกมไวขึ้นนะครับเพราะว่าหลักๆนาคอสไม่ได้พึ่งขวานครับนาคอสแค่เอาในส่วนของ punish นะครับ punish เนี่ย punish เมื่อเราได้ขวานเล็กเนี่ยจะสามารถโจมตีใส่ในส่วนของศัตรูได้เพราะนั้นจำเป็นต่อนาคอสมากครับนาคอสเนี่ยจะต้องใช้ skill punish ควบคู่กับ ulti ควบคู่กับการเต้นต่างๆมากมายนะครับเพราะนั้นผมแนะนำให้ออกแค่ขวานเล็กก่อนแล้วค่อยไปขึ้นในส่วนของ spear เมื่อออก spear เสร็จก็กลับมาออกขวานใหญ่แล้วก็ตามตามเซตอันนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นเซตไอเทมต่อไปนะครับผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมเลือกตามสถานการณ์ดีกว่าอยากได้แรงออกดาบแดงอยากได้ cri ออกดาบ cri อยากได้ดูดเลือดออกในส่วนของดาบดูดเลือดอยากกันเวทหน่อยก็ออกรอยนะครับอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมผมไม่ตายตัวนะครับคิดไอเทมนี้แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะเลือกอยากจะจัดสรรเอาเลยนะครับแต่โดยส่วนตัวผมผมจะชอบในออกในส่วนของดาบแดงนะครับเพราะว่ามันได้ damage แบบ pure พี แอล ดี นะครับทีนี้มาดูวิธีการเล่นนาคอสเบื้องต้นดีกว่านะครับนาคอสเนี่ยวิธีการเล่นนะครับง่ายๆนะครับผมจะใช้ skill play ไม่ใช้คำว่ามันใช้ไม่มากมันต้องใช้มากเลยอย่าใช้คำว่าไม่มากใช้ว่าโคตรจะเยอะเลยนะครับใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับว่าใช้ยังไงนะครับโดยหลักๆ combo นาคอสนะครับแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับสอง หนึ่งอะไรประมาณนี้ครับแค่นี้ครับสอง หนึ่งเอาอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำ combo ง่ายๆนะครับ combo แบบโคตรง่ายเลยนะครับประมาณนี้นะครับสอง หนึ่งตีแล้วก็ ulti แล้วก็ปุ๊บอะไรแบบนี้อะไรประมาณนี้แล้วก็ตีตีตีแล้วก็ค่อยออกมานะครับในส่วนของถ้าเราโดน damage มากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้เทนเคลื่อนที่นะครับเพื่อเป็นการสาธิตวิธีการง่ายๆนะครับขออนุญาตลด cooldown ก่อนฮึบฮึบงัดฮึบจุ๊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 บชับชุบอ่าเนี่ยครับมันจะลอยมันจะลอยแล้วก็พยายามตีตีให้ครบสี่ทีแล้วก็ตีตีตีอะไรประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยวิธีการเล่นนาคอสคือจะใช้ในส่วนของประมาณนี้นะครับซึ่งเป็น combo แบบง่ายๆนะครับลอยปุ๊บโอ้โหโดนขัด โดนขัดปุ๊บลอยปุ๊บตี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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตึ๊บนี่ไงคือพยายามทำ combo ง่ายๆครับผมเนี่ยวิธีการทำ combo นาคอสง่ายๆถ้าใช้ควบคู่กับ punish แล้วจะค่อนข้างจะโอเคขึ้นนะครับเนี่ยก็จะลอยไปมาเนี่ยเนี่ยเป็นการมันเหมือนมันเหมือนกวนตีนน่ะนาคอสมันเหมือนกวนตีนอ่ะไม่ใช่กูจะตายกูจะตายเทนโอ้โหประมาณนี้ครับวิธีการเล่นนาคอสเบื้องต้นนะครับตายเวทีเลยนะครับก็ประมาณนี้นะกันนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรวะผมจะมาทำอะไรต่อฝากกันไลค์กดแชร์ติดตามนะครับสำหรับนี้ขอบคุณนะครับบายไปเจอกันครับผมเทนมึงต้องตาย อ้า